ไปไหนอ้วน
หาอะไรกิน
จะมากินตรงนี้กัน
ก๋วยเตี๋ยวอะเหรอ
ใช่ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยลูกชิ้นก็เด็ด อ้าว ถึงแล้วครับนี่ไงร้านลูกชิ้นลูกชิ้นในโต้งอร่อย อุ้ยแม่ค้าสวยด้วยนะเนี่ย ไหนมีอะไรประเดิมลูกชิ้นเขาว่าร้านนี้น้ำจิ้มแม่สุรินทร์ปากแดงโคตรเด็ด เอาฮอตด๊อกแดงนี่ครับ6 ไม้
ได้ครับ
6 ไม้
ลูกชิ้นสี่
ลูกชิ้น4เป็น10 ไม้
ครับผม
เป็นออเดิร์ฟก่อนนะครับผม
จัดให้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวจะรีวิวนะครับ นี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือชักธงนี่ครับตำนานอ่างทองเลยก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้ พ่อค้าแม่ค้าหล่อซะด้วย เดี๋ยวเรามาสั่งกันนะครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เด็ด มาแล้วครับลูกชิ้น ดู ด้วย เน้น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  อ้าวได้มาแล้วนะครับลูกชิ้นนายโต้งนะครับอยากจะบอกว่าร้านนี้ถ้าใครยังไม่เคยมากินต้องมาลองนะครับผมการันตีเลยว่าน้ำจิ้มของเขาเนี่ยอร่อยสุดแล้ว อร่อยสุดจริงๆอ่ะมาดูก่อนเลยไม้แรกน้ำจิ้มฉ่ำๆฉ่ำๆเลยนะครับอ้าวดูนะครับผม
โอ้โห
ผมบอกเลย ลูกชิ้นที่ไหนก็ซื้อได้แต่น้ำจิ้มอร่อยขนาดเนี้ยต้องมาลอง เดี๋ยวลองอันนี้อีกสักไม้หนึ่ง
ทีละลูกก็ได้ อือหือ
เด็ดจริงครับ เด็ดจริงผมบอกเลยแล้วก็ ของเขาเนี่ยเป็นลูกชิ้นปิ้งนะ ไม่ได้ทอดนะกินไม่อ้วน แล้วน้ำจิ้มของเขาเนี่ยก็เป็นพริกสดจริงๆนะครับ
อืม
อร่อย อยากให้มาลองอ่ะต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมคลุกให้ดูกล้องซูมเลยกล้องซูมมาเลยเป็นไงครับน่ากินไหมครับ เส้นเขาเนี่ยหนึบมากเลยผมบอกเลยขนาดยังไม่ได้เข้าปากนะน้ำคลุกคลิกนะ
น้ำคลุกคลิก อ่า อ่า
แล้วอยากจะบอกว่าทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวและก็ร้านลูกชิ้นเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันนะ อยากให้มาลองได้กินทั้งลูกชิ้นอร่อยน้ำจิ้มอร่อยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเด็ดมากอ่ะกล้องซูมนะครับกล้องซูมเลยมาดูนะครับระดับผมเนี่ยกินเนี่ยชามแค่นี้2 คำหมดแน่นอนอ่ะคำแรกอ้าวดู
ร้อนไหม <chuckles>
ไม่ร้อนน้ำกำลังดี โอ้โหอร่อยจริงนะครับ
<chuckles>
เดี๋ยวสั่งเพิ่มเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอร่อยจริง เดี๋ยว ผมขออนุญาตกินก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังตอนท้ายนะครับผม
อา อ่ะ โอเคคนเริ่มมาเยอะแล้ว
เดี๋ยวเรามาสรุปรีวิวกันนะครับผม ดูผลงานของผมก่อนว่าเป็นยังไงอ่ะซูมครับผม ผมคนเดียวนะ ลูกชิ้น10 ไม้
<chuckles>
เบาๆเบาๆ
เออ
นับชามก๋วยเตี๋ยวด้วยครับซูมมาซูมมา
อ่ะ อ่า
1 2 3 4 5
หนึ่งสอง โอ้นี่กินหรือแจกฟรีคะเนี่ย
อ่ะจะบอกว่าให้ภาพมันเล่าเรื่องอร่อยไม่อร่อยก็ดูเอานะครับผม แต่อยากจะบอกนะครับว่าให้มาชิมให้มาลองกันนะครับ เชื่อหม่อม อร่อยแน่นอน ขอจบการรีวิวนี้เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย